สวัสดีพี่ๆน้าๆน้องๆทุกๆท่านเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานของผมและลูกๆเลยนะครับผม ผมต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจให้ผมเสมอเลยนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามผลงานเลยนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามาอุดหนุนสนับสนุนสินค้าของผมช่วยผมและลูกๆเลยนะครับ ผมและลูกๆขอขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับผม วันนี้ผมก็จะไปหมายวันก่อนนะครับ ที่เจอปลาแรดยักษ์นะครับยังไงเราก็ไปลุ้นดูกันนะครับผมครับก็หลังจากที่ ผมไปส่งลูกๆเรียนหมดแล้วนะครับเนาะ ก็ จะมาซ้ำหมายเดิมวันนั้นที่เรา เจอตัวครับเนาะเจอตัวใหญ่ไม่ได้ยิงครับนี่ ตัวนี้เลย ผมก็ขึ้นไปนั่งข้างบนเลยครับนี่ หมายก็อยู่ข้างล่างนี่ครับนี่ เป็นไม้ล้มครับอยู่ข้างล่างนี่เลย ไปเดี๋ยวผมก็ เตรียมแล้วก็เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราขึ้นไป ข้างบนกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะเจอตัวไหมครับไปเดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนแล้วก็เดี๋ยวให้ทุกคนลองดูทำเลนะครับ ว่าจะเป็นไงนะครับผม ครับทุกคนผมก็ไปส่งลูกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ วันนี้นะครับ เราก็มาดูหมายวันนั้นนะที่ผมเจอปลาแรดอ่ะ โอ้ยตัวโคตรใหญ่เลยอย่างกับกระสอบ <laughs> นี่ทุกคนดู นี่ วันนั้นผมเห็นมันล่องตรงนี้เนี่ย มันล่องตรงเนี้ย วันนี้อากาศจะแบบ ช่วงเช้าเช้าก็น่าจะครึ้มๆหน่อยนะครับเนาะ สายๆก็น่าจะร้อนครับ นี่ผมขึ้นยางเรียบร้อยแล้วแหละนี่ สแตนบายรอเลยเดี๋ยวจะเหมือนวันนั้นครับ <laughs> ครับทุกคนวันนี้เราลองมาลุ้นดูนะครับผมก็จะแบบ ตั้งใจนั่งดูเลยนะครับผมคิดว่าถ้ามันอยู่แถวๆนี้มันน่าจะล่องอยู่นะครับเนาะ ล่องขึ้นไปขึ้นมาครับยังไงก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับผม
แต่โชคดีมันตอนตอนนั้นลงมาโชคดีมันกลัวนั้นผมเอากบเอากบกระเด้งออกมาอยู่ดีก็รีบกลับ เอาใส่ไปไว้ข้างใน
อืมโทรศัพท์ให้จือกื้อสิจือกื้อนั่นลงดิ
อันนั้นลง อันนั้นลง
เออยี่ก็มึงเดี๋ยวกูรู้โทรศัพท์ไอโฟนเอ ก็มึงขอนะ โอ้เธอจะจีตัวเลยหนูจ้ะ จีตัวเลยหนูจ้ะ จีตัวเลยหนูจ้ะ ปั่นเลยเป็นฝูงเลย ห้าตัว ห้าตัว เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้โลกว่า โอ้ ยังไม่ยิงเนาะยังเนาะ ผมยิงได้ตัวนี้โลกว่า รอก่อนรอก่อนรอก่อน ผมว่าไม่แน่อาจจะมีตัวใหญ่นะ โอ้นี่ ผมยิงได้ตัวนี้โลกว่า นี่นี่นี่ถ้าผมยิงนี่ไม่เหลือเลยตัวเนี้ย อือ รอดูก่อนครับรอดูก่อน เป็นฝูงเลย ครับทุกคน พอดีผมกำลังคุยโทรศัพท์กับลูกชายอยู่ครับเนาะ โอ้โหมันไหลมาห้าตัวครับ มันไหลมาห้าตัว จะมีตัวนึงอ่ะรุ่นโลไม่ต่ำกว่าหนึ่งโลแน่นอนอ่ะ ผมว่าสักโลครึ่งได้อยู่ตัวนั้น แต่เนื่องด้วยมันก่อนผมเห็นตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ผมก็เลยว่าผมรอดูก่อนแล้วกันนะครับเนาะ เผื่อตัวใหญ่มันเข้าครับถ้าเรายิงตัวนี้ไปผมว่าตัวใหญ่ไม่เข้าแล้วแหละ ก็ต้องรอลุ้นดูครับเผื่อตัวใหญ่มันเข้า อู้มาห้าตัวเลยเป็นฝูงเลย เออ เดี๋ยวผมลองรอดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดตัวใหญ่ไม่เข้าจริงๆนะถ้าฝูงนี้กลับมาเดี๋ยวค่อยเอาทีหลังก็ได้นะครับเนาะ เพราะว่าการหาปลาครับ เราก็อยากจะเอาตัวใหญ่ครับเนาะปล่อยตัวเล็กให้เขาตัวก่อนนะครับ ถ้าเราเอาแต่ตัวเล็กอย่างเดียวครับรับรองครับสูญพันธุ์แน่นอน เพราะว่าตัวเล็กมันมันไม่กลัวคนนะทุกคน ยังไงก็รอลุ้นดูนะครับ มาเดี๋ยวเรารอรอลุ้นดูต่ออีกสักครู่นะครับผม อยู่ข้างล่างนี่เลยนี่ เนี่ยผมเห็นไหลมาครับ มาครับเดี๋ยวเรานั่งดูต่อนะครับผม นั่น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  ตัวนี้โอ้นู่นนู่นสามตัว ตัวนู้นไซหก ตัวนู้นใหญ่อยู่ ไอ้ไอ้ตัวรุ่นนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ คนละชุดกับตัวเมื่อกี้นะครับคนละชุดกัน ชุดเมื่อกี้ใหญ่กว่าเยอะ นี่ปลากระสูบก็มา ปลากระสูบ นู่นนู่นนู่นแต่ตัวไม่ใหญ่ปลากระสูบ ปลากระสูบมาสามสี่ตัว มาเลยครับ แต่ฝูงนี้ตัวไม่ใหญ่นะ ฝูงนี้ตัวไม่ใหญ่ โอ้โห ดู โอ้โห สอง สี่ หก แปดตัวเลย ดูดิ ดูดิครับนี่ แปดตัวเลย แต่ฝูงนี้ตัวไม่ใหญ่ มันไม่ใช่ฝูงเมื่อกี้นะครับนี่ มันคนละฝูงกันนะ คนละฝูงกัน ดูนี่ไซส์หกเจ็ดขีด เจ็ดแปดขีด หกเจ็ดขีด ปะปนอยู่ ดูดิ โอ้โห มหากรรมปลาแรดอพยพอะ เป็นฝูงเลย เขาพุ่มนู่นแล้ว ยังมีเวลาเยอะอยู่ครับ รอดูก่อน ไม่ต้องรีบครับ ไซส์เนี้ยมันใหญ่ไม่เท่าไซส์แรกนะ ชุดแรกที่ผมเห็นนะ ชุดนั้นน่ะใหญ่ ชุดนั้นนี่มีแต่เกล็ดดำๆและตัวใหญ่กว่านี้อีก มาสองตัว อู้ ใหญ่ใช้ได้อยู่นะตัวนั้นนะ โอ้ผมรอนานมากเลยนี่ แต่ว่ามันน่าจะไม่ถึงโลตัวเนี้ย เนี่ย มันน่าจะไม่ถึงโล แต่เกล็ดดำๆแล้วนะ เกล็ดเขาออกดำๆแล้วแหละ ตัวนี้ ตัวข้างหน้านะ น่าจะประมาณเจ็ดขีดแปดขีดได้อยู่นะ เขาพุ่มแล้ว อืม รอจนแดดโผล่แล้วนะครับนี่ทุกคนดู แดดโผล่แล้ว ดูมันมองผมนะ มันมองผมอะ ยิงนี่ไม่เหลือเลยนี่ ไซส์เจ็ดขีดแปดขีดนะตัวนั้นนะ รุ่นนั้นแหละ อืมหกเจ็ดขีดเจ็ดแปดขีด รอจนสว่างหมดเลยนะครับนี่ โห
คนส่งของเครื่องไปซื้ออันปืนมาใหม่ จะให้ผมอันโซเอออันซื้อของคืออันลูกดอกอะครับไอ้ กระบอก เออกระบอก ไอ้เทียนสายนั่นน่ะเทียนสาย
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวประเดี๋ยวนี้ผมมาจะเอ่อมันห่างจากบ้านเปิ้ลแฮมแฮมเปิ้ลแล้วจึงได้ผมจะ จะจะโทรหาใหม่นะครับ
ยินดีครับนะยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามผลงานของผมและลูกๆเลยนะครับผม
ผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมเห็นฝูงปลากระสูบอยู่ แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่อ่ะรุ่นสองขีดไม่ถึงสามขีดอ่ะ อืมติดสายอยู่ด้วยแล้วก็ ตัวไม่ค่อยใหญ่ทุกคน วันนี้ยังไม่เจอกระสูบยักษ์เลยนะวันนี้ อืมรอดูเนาะ สายแล้วเนี่ยนี่ก็เที่ยงกว่าแล้วนะครับในตอนนี้ โอ้โหยิงไม่โดน โอ้ลอดท้องมัน โอ้โหตัวโคตรใหญ่ กระสูบยักษ์ โอ้ ครับทุกคน โอ้โห ปลากระสูบตัวนี้ลอยสูงกว่าตัวนั้นอีกนะและตัวใหญ่ครับตัวใกล้เคียงกับตัววันนั้นที่ผมยิงสองโลเนี่ย อือหือผมรอตั้งแต่เช้า กลางวันแล้วก็เย็นเลยนะครับนี่ ตัวใหญ่ที่ผมเห็นวันนั้นน่ะ ที่ผมเห็นล่องอ่ะ อย่ากลับถุงปุ๋ยอ่ะ ไม่มาเลยนะครับ ผมว่านะครับ มันอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้แต่ว่ามันน่าจะเคี่ยวจัดๆเนี่ย เพราะว่าวันนั้นมันมาแบบวันที่ผมไม่ตั้งตั้งตัว อันนี้ผมก็ตั้งใจนั่งเฝ้าทั้งวันเลยนะผมคิดว่าน่าจะวิ่งนะแต่ว่าไม่วิ่งจริงๆเลยครับ ก็เจอแต่ฝูงฝูงฝูงปลาแรดเนาะตัวแบบ คือชุดชุดแรกที่ผมเห็นเมื่อเช้าตัวนั้นน่ะใหญ่อยู่ประมาณโลกว่าๆเนี่ยแหละ คู่กับไอ้รุ่นประมาณหกเจ็ดขีดเจ็ดแปดขีดปะปนกันเนาะ พูดถึงก็ผมว่าช่วงนี้ผมมีความรู้สึกเหมือนกับว่าปลาแรดเขาเริ่มจับกลุ่มเลยนะ เริ่มจับกลุ่มที่จะแบบผสมพันธุ์หาคู่อะไรอย่างเงี้ย คือลูกปลาแรดเยอะมากไอ้พวกรุ่นประมาณครึ่งโลอะไรเงี้ยหกเจ็ดขีดเจ็ดแปดขีดเนี่ยเยอะเยอะเลย แต่ว่าผมไม่เอานะครับเนาะเพราะว่า สำหรับผมอะถ้าตัวไม่ใหญ่พอผมจะไม่เอาครับเพราะว่าเราหาเพียงเพื่อพอกินครับทุกคน เราไม่ได้แบบหาไปขายอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะเราหาแค่พอกิน แต่ผมก็เสียดายเจ้าปลากระสูบตัวนี้นะครับเสียดายมากเลย ผมเผื่อเยอะไปครับดูจากการยิงแล้วแบบ ปลาดีดขึ้นนะก็คือลอดใต้ท้องแน่นอนเพราะว่าน้ำมันใสเนาะผมก็เลยเผื่อเยอะไปหน่อย โอ้โห วันนี้ผมก็แห้วนะครับเนาะไม่มีคลิปให้ทุกคนชมเลยครับ ก็อย่างน้อยก็ได้เก็บภาพบรรยากาศที่เห็นปลาแรดนะครับเนาะว่ายไปว่ายมาความอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำแล้วก็ เสียงบรรยากาศของธรรมชาติอะไรแบบนี้ครับก็ต้องขออภัยทุกคนที่ไม่มีผลงานให้ทุกคนได้ชมเลยครับ ก็อย่างน้อยก็ได้ถ่ายภาพธรรมชาติให้ทุกคนได้ชมนะครับเนาะ ก็ถ้าใครที่ดูแล้วถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและลูกๆเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับนี่ นี่ครับ เริ่มมืดแล้วนะครับเริ่มมืดแล้ว ทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบห้าโมงแล้วครับ เกือบห้าโมงแล้ว ผมก็เอาลูกๆฝากไว้กับหลานผมเนี่ยแหละ คือเลิกเรียนมาก็ให้อยู่กับหลานก่อนครับเนาะเพราะว่าวันนี้ผมตั้งใจจริงจะดูตัวนั้นนะครับแต่ว่า มันไม่เจอจริงๆครับทุกคนไม่เจอมันไม่ว่ายเลย อืมก็เจอกระสูบอยู่ตัวเดียวด้วยไม่วันนี้ไม่ไม่เจอกระกระสูบยักษ์เลย เจอกระสูบน้อยอยู่แต่ว่ามันไม่ได้ยิงเนาะรุ่นประมาณแค่สองขีดไม่ถึงสามขีดด้วยซ้ำแต่ว่าเต็มที่อาจจะแค่สามเนาะ ผมก็เลยใจเย็นเนี่ยเพราะว่ายังไม่อยากยิงเพราะเดี๋ยวหมายมันแตก ครับคลิปนี้ก็ผมก็ลงจากต้นไม้แล้วแล้วกันนะครับเนาะเตรียมตัวกลับบ้านเลยครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับเนาะเดี๋ยวผมลงกลับบ้านแล้วก็เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปทางไหนก็รอลุ้นดูทีนะครับขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะครับผม